ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ เก้า ตุลาคม ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีหลากหลายเรื่องราว โดยเฉพาะอัปเดตล่าสุดจากพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับเขมรมีการอุ่นเครื่องรถถังพร้อมกับความดุเดือดตอนนี้ไทยของเราก็รุกเต็มขั้นตีวงล้อมยึดหนองจาน ซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่ฮุนเซนนั้นออกมาสุดหนักเรียกว่าเป็นการเจ๊งทั้งประเทศเพราะนักท่องเที่ยวเนี่ยลดฮวบไปมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากการปิดด่านของไทยเรา ซึ่งเขมรตอนนี้กังวลอย่างหนักโดยเฉพาะพื้นที่บ้านหนองจานครับที่เรายื่นคำขาดออกไปว่าเข้าแน่นอน โดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนกับฝั่งของเขมรเองที่มีการอัปเดตออกมาจากพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับก็ปรากฏว่าทหารเขมรนั้นเตรียมพร้อมอุ่นเครื่องรถถังไว้แล้วมีการปรับปรุงโรงจอดรถถังเสริมหนาที่มั่นทางทหารด้วยซึ่งก็เป็นการอัปเดตจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองเองที่ออกมาสรุปสถานการณ์โดยรวมครับก็มีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายเขมรเองโดยเฉพาะเรื่องของโดรนเนี่ยเราก็ตรวจพบอีกแล้วซึ่งบริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายก็ตรวจพบสองลำยังรวมถึงตรวจพบรถบรรทุกหกล้อนะครับที่บรรทุกทรายเต็มคันรถเลยโดยก็คาดว่าเป็นการนำส่งฐานปฏิบัติการปรับปรุงที่มั่นแบบใหญ่ๆก็ยังมีการตรวจพบการปรับปรุงเปลี่ยนหลังคาโรงเก็บรถถังใหม่โดยก็ยังตรวจพบกลุ่มควันสีขาวครับจับตัวเป็นสามจุดคาดว่าเป็นการอุ่นเครื่องรถถังที่อยู่กับที่รวมถึงได้ยินเสียงเลื่อยยนต์จากฝั่งตรงข้ามบริเวณหน้าบังเกอร์ระยะห่างออกไปประมาณแปดสิบเมตรทางทิศตะวันตกของปราสาทตาเมือนซึ่งก็คาดการณ์กันนะครับว่าเป็นการเสริมตั้งรับและก็ขยายแนวเขตสังเกตการณ์และเตรียมเส้นทางยุทธวิธีก็ต้องบอกว่ายังไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่กับการที่เขมรทำแบบนี้นะครับดูการปรับปรุงที่มั่นเนี่ยใหญ่ถือว่าใหญ่เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกเอ่ยไม่ว่าจะเป็นการอุ่นเครื่องรถถังแล้วก็มีเลื่อยยนต์ที่ห่างจากเราไปเพียงแค่แปดสิบเมตรบริเวณทางปราสาทตาเมือนธมซึ่งปัจจุบันตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ยังวางกำลังตามแนวที่มั่นเดิมแต่ว่าฝ่ายเราเนี่ยยังติดตามความเคลื่อนไหวของเขมรอยู่และก็เตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์เลยอันนี้ก็เป็นการอัปเดตออกมาจากพื้นที่กองทัพภาคที่สองนะครับซึ่งก็ยังคงเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องแหละเพราะการปรับปรุงที่มั่นแบบนี้ครับมันก็เป็นลางบอกเหตุอะไรบางอย่างเหมือนกันยิ่งช่วงนี้เนี่ยโอ้โหปรับปรุงกันแบบหนักหน่วงสำหรับเขมรเองเอาละมาต่อกันที่อีกจุดหนึ่งอีกฟากฝั่งหนึ่งของแนวชายแดนกันบ้างครับก็เป็นพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะมีการขยับตัวมากขึ้นกับกองทัพภาคที่หนึ่งกองกำลังบูรพานะครับที่ล่าสุดออกมาชี้แจงกับกัมพูชาและก็แจ้งไปว่าเราจะเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดชายแดนจังหวัดสระแก้วป้องกันการเข้าใจผิดของเขมรว่าเราจะไปบุกรุกเราจะไปบุกจับเราจะไปไล่แต่ไม่ใช่เราจะเป็นการเก็บกู้ทุ่นระเบิดซึ่งเรื่องนี้ครับกองกำลังบูรพาเองก็ได้มีการจัดทำหนังสือด่วนถึงผู้บัญชาการกองพลน้อยฐานราบห้าสิบเอ็ดของกัมพูชาเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะมีการแจ้งแผนปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วโดยเราก็อ้างไปว่ามีมติ ตกลงร่วมประชุมกันใน จี บี ซี ไทยกัมพูชาตอนนั้นเนี่ยซึ่งการเข้าปฏิบัติงานครั้งนี้ถือเป็นการดำเนินการตามความเห็นชอบร่วมโดยจุดที่เราจะเข้าไปในวันที่สิบตุลาคมนี้ครับก็จะเป็นพื้นที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมักมุ่นและก็บ้านหนองยาแก้วตำบลโคกสูงแล้วเพื่อเป็นการป้องกันความเข้าใจผิดนั้นเราก็ระบุท้ายในหนังสือว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมืออย่างดีจากฝ่ายกัมพูชาเพื่อให้ปฏิบัติภารกิจนี้เนี่ยสำเร็จลุล่วงและก็นำมาซึ่งความปลอดภัยของทั้งสองประเทศเนี่ยอันนี้เป็นหนังสือที่เราแจ้งไปนะครับเราต้องการไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่ไม่จบเพียงแค่นี้ครับล่าสุดนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตยเมียนเจยของเขมรเองก็ได้ส่งหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วของไทยเราโดยก็มีการบอกนะครับว่าการที่ไทยยื่นประท้วงนั้นมันเป็นพื้นที่ที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านโชคชัยของจังหวัดบันเตยเมียนเจยซึ่งเป็นพื้นที่ชาวกัมพูชานั้นได้อยู่อาศัยครอบครองและก็ใช้ประโยชน์มาเป็นเวลานานก่อนที่จะมีการลงนามในบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ปี สองพัน และก็ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม แต่ผู้ว่าสระแก้วเนี่ยก็ลั่นยื่นคำขาดออกมาแล้วนะครับสิบตุลานี้ถ้าเขมรไม่ออกมีเรื่องแน่นอนนี่ก็เป็นรายงานอัปเดตอย่างเป็นทางการของกองทัพภาคที่หนึ่งเองกองกำลังบูรพาและก็ผู้ว่าสระแก้วแต่เขมรก็มีโต้มีย้อนมาเหมือนกันนะครับย้อนหนักมากด้วยเหมือนจะไม่ออกแล้วก็เหมือนจะระดมคนเหมือนจะมีคณะทูต ไอ โอ ที มาตรวจการในวันที่สิบด้วยนะครับแต่เราก็เหมือนป้องกันไว้แล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขมรจะเล่นแง่แบบนี้เราก็ต้องมีการเล่นแง่เหมือนกันคือการเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดซึ่งรอบนี้แหละครับต้องมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วเขมรจะมีการระดมมวลชนไหมจะให้ความร่วมมือไหมเพราะอย่าลืมว่าไม่ใช่เป็นแค่การเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่เรายังมีการเสริมตู้คอนเทนเนอร์จำนวนหกสิบตู้ด้วยกันที่จะนำเข้ามาในวันที่สิบตุลาคมนี้ทั้งบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วเพื่อที่จะเอามากั้นเขมรไว้ก่อนไม่ให้มาลุกล้ำและเข้ามาในพื้นที่ของไทยเราซึ่งก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันอย่างใกล้ชิดเลยในวันที่สิบหรือว่าวันพรุ่งนี้ครับเขมรจะมีการระดมมวลชนไหมหรือว่าจะเอาคนแก่เอาเด็กเอาคนพิการมาเป็นโล่มนุษย์แทนหรือแม้แต่ทูต ไอ โอ ที เนี่ยผมว่าน่าจะมานะครับน่าจะรับลูกเร็วเลยก็เดี๋ยวรอติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหน่อยบริเวณพื้นที่จังหวัดตราดครับซึ่งโฆษกกองทัพเรือเองก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าการตัดถนนระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาครับตอนนี้ก็พร้อมใช้งานในการเคลื่อนกำลังพลแล้วทางโฆษกกองทัพเรือเนี่ยบอกว่าสถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจเพราะมันยังไม่จบมันยังไม่เงียบเลยนะครับเปลี่ยนไปแค่การหยุดยิงชั่วคราวแล้วทางบ้านหนองจานเอ่ยพื้นที่กองทัพภาคที่สองเขมรก็ยังมีการปรับปรุงใช้เหลี่ยมกันไม่เว้นวันเอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับมาพูดถึงผลกระทบจากการปิดด่านของไทยเรากันบ้างที่ทำเอาฮุนเซนทรุดหนักครับเขมรจัดเจ๊งกันนาวแล้วครับตอนนี้เพราะล่าสุดมีรายงานออกมาครับว่าการท่องเที่ยวของเขมรดิ่งเหวนักท่องเที่ยวลดฮวบถึง สามสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หลังเกิดเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยและไทยเราก็ปิดด่านซึ่งงานนี้เนี่ยก็เป็นกระทรวงการท่องเที่ยวของกัมพูชาเองครับที่ออกมาเปิดเผยสถิตินักท่องเที่ยวดิ่งและก็ลดฮวบไปแบบน่าตกใจเลยครับ สามสิบแแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่นักท่องเที่ยวไทยเราครับก็ลดแบบดิ่งลงเหวเลยซึ่งจากข้อมูลครับก็บอกว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติในเขมรนั้นเดือนสิงหาคมอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น คนลดลง สามสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปี หกเจ็ด ซึ่งสาเหตุหลักเนี่ยก็มาจากจำนวนนักท่องเที่ยวของไทยเราที่ไม่ได้ไปเที่ยวเขมรเลยและก็หายไปเยอะมากเพราะประเทศที่มาเที่ยวเขมรมากที่สุดนั้นก็เป็นจีนนะครับก็มีประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน คนอันดับสองก็เป็นเวียดนามครับ เก้าหมื่นสามพันแปดร้อย คนแล้วล่าสุดนักท่องเที่ยวไทยเราเนี่ยซึ่งเคยเป็นแหล่งรายได้หลักของการท่องเที่ยวเขมรสัดส่วนเนี่ยลงไปอยู่อันดับสามเลยนะครับมีเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ลดลงอย่างฮวบฮาบเมื่อเทียบกับสถิติเกือบ สองแสน คนเมื่อปีก่อนปีก่อนเราไปเที่ยวเขมร สองแสน คนแต่ว่าปีนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน คนถือว่าน้อยมากนะครับแล้วปัจจัยล่าสุดนั้นก็เป็นในเรื่องของความขัดแย้งและก็การปิดด่านส่งผลให้มีการยกเลิกเที่ยวบินและการจองโรงแรมซึ่งมันกระทบหนักมากต่อธุรกิจการท่องเที่ยวของเขมรเองและก็การค้าปลีกในพื้นที่ชายแดนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ฮุนเซนนั้นอาจจะทรุดหนักลงกว่าเดิมก็ได้นะครับถ้าเกิดปิดด่านไปกว่านี้และไม่ทำอะไรเลยไม่ยอมทำตามไทยเราก็จะสูญเสียรายได้เยอะมากโดยเฉพาะไทยเราเนี่ยที่ไปเที่ยวกว่า สองแสน คนตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นศูนย์แล้วก็ไม่แปลกใจนะครับที่ฮุนเซนมีการหัวเสียกับการที่เราใช้รูปเนี่ยไปเป็นเป้ายิงสั่งให้สื่อทุกสื่อเนี่ยเล่นข่าวนี้กันเลยสำหรับฮุนเซนนะครับมีการออกมาโพสต์มีการตีข่าวยกใหญ่ว่าไทยเราไร้มนุษยธรรมแต่ฮุนเซนนั้นยิ่งไร้มนุษยธรรมมากกว่าซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อนะครับทั้งสามพื้นที่เลยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กองทัพภาคที่สองพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งและก็พื้นที่จันทบุรีตราดมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นในวันที่สิบตุลาคมนะครับก็รออัปเดตติดตามอย่างใกล้ชิดกันและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย